Is my own life สวัสดีครับ มาพบกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ มี เรื่องราวนำมาฝากกันนะครับ กับ คลิปวิดีโอนี้นะครับ เป็นเรื่องอะไรเอ่ยนะครับ เดี๋ยว มาดูด้วยกันนะครับ มาเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ ไม่ยากไม่ยากนะครับ กับการทำ YouTube นะครับ ครับสิ่งที่เห็นนี้ก็คือ รูปแบบหน้าต่าง หน้าตา ก่อนที่เราจะเข้าร่วม YouTube เนาะนะครับ อันนี้ นำส่วนนี้มาให้ดูกันก่อนนะครับ ฉันจะเข้าร่วมได้อย่างไรนะครับ หนึ่ง เข้าถึงข้อกำหนดเพื่อสมัครนะครับ สมาชิก หนึ่งพัน คนนะครับ แล้วเขาก็บอกว่าและอย่างใดอย่างหนึ่งต่อไปนี้ด้านล่างนะครับ ชั่วโมงต้องได้รับชมแบบสาธารณะ สี่พัน ชั่วโมงนะครับ แล้วในคลิปช็อตนะฮะจะต้องเป็น สิบ ล้านใช่ไหม สิบ ล้านวิวนะครับ ก็ หนึ่งพัน คน สี่พัน ชั่วโมงนะครับ หรือจะเป็น หนึ่งพัน คนกับ สิบ ล้านวิวใช่ไหมกับคลิปช็อตนะครับ เมื่อครบแล้วเราก็ส่งอีเมลนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ก็นำมาฝากกันนะครับ ไปดูกันในส่วนที่ หน้าต่างเต็มๆนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็ ไปดูกันที่ เอากดแชร์แป๊บหนึ่งฮะ ไปดูกันนะครับที่ รูปแบบหน้าต่างนะครับ การสร้างรายได้ สองพันยี่สิบสาม นะครับ เวลาเราเข้าไปที่ตัว S การสร้างรายได้นะครับก็จะมีหน้าต่างเป็นลักษณะนี้เนาะนะครับ ก็จะมีข้อมูลประมาณนี้นะครับ การสร้างรายได้จากช่อง ร่วมเป็นหุ้นส่วนเข้าร่วมโปรแกรม Partner YouTube เพื่อสร้างรายได้ รับการสนับสนุน Creator และอื่นๆอีกมากมายนะครับ สิทธิประโยชน์รวมถึง หลายวิธีที่ได้รับ ที่จะได้รับนะครับ ดูโฆษณา โฆษณา ฟีดสั้น การเป็นสมาชิก สุดยอด อะไรเนี่ยนะครับ มันแปลภาษามานะครับ พอดีเข้าไป ดู ใน ช่องอีกช่องหนึ่งนะครับ มันก็เลยแปลภาษาไม่ค่อยตรงเท่าไหร่นะครับ <laughs> นะฮะหน้าต่างก็เป็นจะประมาณนี้นะครับ การสนับสนุนและเครื่องมือสำหรับผู้สร้างนะครับ นี่นะครับ หน้าตามันก็จะเป็นประมาณนี้ครับ เป็นรูปแบบใหม่นะฮะหลายๆคน เข้าไป หาตัวเอสบอกเอ้าต้นไม้หายไปไหนนะครับ ต้นไม้หายไปแล้วนะครับ ต้นไม้หายไปแล้วนะครับ แต่เป็น ฟีเจอร์รูปแบบใหม่นะครับ ที่เป็นลักษณะนี้นะครับสำหรับหลายๆคน ในคนที่ผ่านเก่าๆนะครับ หน้าตาก็จะไม่เป็นแบบนี้นะครับสำหรับคนที่กำลังผ่านใหม่ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ บางคนก็เข้าไปแล้วงง งงตรงนี้แหละ ไอ้ตรงที่ เขาบอกว่า อะไรนะ เดี๋ยวแป๊บนึงฮะ ตรงที่ คนเข้าไปแล้วงง เอ้า แล้วฉันจะผ่านแล้วอย่างไรในเมื่อคลิป short ของฉันยังไม่ถึงอะไรเงี้ยประมาณนี้นะครับ หลายคนกังวลนะครับ ในตรงนี้นะครับ ที่มันมีสามส่วนเนาะ คนติดตาม หนึ่งพัน ยอดรับชม สี่พัน ชั่วโมงนะครับ กับคลิป short ที่มันขึ้นมานะครับ หลายๆคนบอกว่า เอ้า หนึ่งพัน คนฉันพอแล้ว สี่พัน ชั่วโมงฉันพอแล้ว แต่คลิป short ฉันยังไม่พอ ฉันจะเข้าร่วมได้ไหม เข้าได้นะครับ เขาก็บอกแล้ว นะครับ จะเข้าร่วมได้อย่างไรนะครับ อย่างใดอย่างหนึ่งต่อไปนี้นะครับ หนึ่งพัน คน สี่พัน ชั่วโมงเข้าร่วมได้เลย หนึ่งพัน คน สิบ ล้านวิว คลิป short เข้าร่วมได้เลยนะครับ อ่า ก็นำมาฝากกันนะครับ หวังว่าจะเข้าใจนะครับ เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ ทุกอย่าง เป็นแพลตฟอร์มของ YouTube นะครับ เราต้องเรียนรู้เท่านั้นถึงจะเข้าใจนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ สวัสดีครับ